ຊ <c ười> <Net> ິເລືອຢູ່ກາຍຫັ້ນໂຕນັ້ນກະເອົາໄວ້ຊື້ຂະໜົມຕົ້ມໃຫ້ລູກຊະຖ້າມັນໄດ້ຖືກໂຕ25ເຈົ້າກໍຊິໄດ້ຫຼາຍໂຕຫັ້ນນະຫາເລືອ สวัสดีท่านสบายดีเด้อพอมีพี่น้องเวิร์ดสุขสุขคนเนาะก็ยินดีต้อนรับครับโซสองสาวนวลสุดซื่อแล้วพีพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่าโบเห็นทางเดชชนเพล็ดเนาะกับวิศิกับเพื่อนเพื่น้องกับวิศิกับเมือบ้านชาวนวลพวกแหละแต่ระวังทางเลยก็กเดียวเห็นเพื่อนเนาะพี่น้องอเนาะเห็นเพื่อนมาแล้วก็เลยมาแวะอ,อีกพอมีพี่น้องเลยดย้ยอ่ะก็เพื่อนมาเตะสิไรก็มาเตะหาเห็ดถ้าเนาะเพราะว่าไอเดียแนะน้ำแล้วพี่พี่น้องเอ้ย พู้นำแสงออกบ่อได้หน่เนาะสบายดี ปานนี้ยังพ่อหน้าเนาะแต่เถื่อนี่ยมาว่าไม่เห็นพ่อหน้าเถื่อไปใส่ามานี่นะไปบ่ไปเบิดนี่อ่ตุ๊ลูกมอฮคันเดะบ่พาลูกไปผู้ไปนั่งภาคเดียวกันด้วยน,น,นะผู้ไปนักง์นะทางเมียเจ้าผู้ลูกชายเจ้าผู้ บายดีน้องละโอ้มาส่งเครื่องอีกเราก็ได้บัวให้ทางลาดเลยก็มาส่งเครื่องต่ออีกอุปกรณ์ก่อสร้างไอเกิกระตุกน้ำเป็นี่เลยพวกทะเลาะทะเลาะยังมัวพากันเห็ดอยู่เห็ดพาแล้วนะมันเป็นยังบไงเห็ดจากซีดกันไหนทีเห็นให้เจ้าเบิรเจ้าบอกเห็ดไหมอ้าวเจ้าบริเห็นบ่เฮือนเขาเห็ดแบบไร้ส่ะ ยัิงเลยกระเฮ็ดหัวคลายขึ้นโอ้ยเหื่อยดิเจ๊ซีว่าจังไดเนาะหัวคลายแบบเหยียบขึ้นเป็นแผ่นแผ่นให้บเป็น,นสบกสบาหดีทั้งเลยสบา,ด,ด,าด,ดีเยกให้ทัางใหเลยนเุลาิดเป็นอยู่หรือ่าเป,เ,ปเป็นหมรจะเป็นทวายันผิดเลยทวายให้บอกโอ้โพิษทวายบึงคือนํำเฮลอนเพาะละไร แบบเดียวกันแหละถ้าว่าหัวอะไรเป็นแปะไม่เปีนี่ก็ใส่หันโนแล้วนี่ตัวเทิงโนแล้วนี่พอดีไก่ดำพอดีเลยเนาะอือยังไม่โปะไม่แป้งยังบริได้กันมาเลยบ่นี่ฮะอะไรบอได้แลยู่นอยู่ใส่อยู่ทิงเพื่อนบอกทิงหนูอ้าวคือบ่ใส่สินะใส่ให้มันแล้วเลยแต่ไม่เสียนทวนทั้งทิงนี่สิ ได้แล้วลอยู่ใช้เรามั้ยเสียยังคะแนนมานกยังคะแนนมากเขาพาอยาอาือเป็นในใดโทรศัพท์มือถือคือว่าติดต่อกันบได้อีกคือเมื่อวานนี่แบกดับเปิดอยู่เลยเลยห่างระดับวันนี้ผัวได้สาบเบอร์โทรศัพท์ในใดนะการเก่ากันเนี่นนะเอ้าว่าคนละเครื่องค,คนละเครื่อ,อกาากนะบบงก็สร้าเก่าในบัตรอีสบัตรอันนะบัตรอีสากใบบัตรอีวันซากคือกัา อึดเบ็ดใช่ป่าเบ็ดบะมีเป็นจังไดงหาเห็ดได้อยู่บ่ไปลอยู่บนมือไปได้ัอันนี้เครื่องนะเด้อเครื่องอุปกรณ์น้ำหั่นแล้วก็มีเครื่องอะไรจักแน่จักสติงก็ยังใส่ดีอยู่หรือว่าเออโอถ้าว่าได้แล้วเดืองไหมนี่นะมันมือหนึ่งสองมือมันก็ได้เลยนะไหมนี่นะมันก็ยังบันละลายนี่ ประมาณสามสิบสามสิบก็ได้เลยมุงทางสีนใน่มุ่งทางสีสากนี่วโทรศัพท์ก็พอได้ติดต่อนะมันเสียเยื่อยถ้าาหิตก้อนเอ็ดแบบยุดยุ่ยนยอดไปดินะก้อนเบ็มันสเสียเสีิงมันบ่อนน่นเนาะแม่ต้องใส่งานสมเสมอนะ กินม่วงๆผู้ไปทางไหนเบิดอะดูกชะไปเชียงมาแม่เทาเขาอยู่ในฮันเลย์มาวันนึงอือไีสาวเจ้ากันเอามาใส่แล้วก็ไปบอกเขาไอรีดเพราะว่าจ้างพ่นเด้ดิวนี้เด้อมือได้เสียเอามาใหม่นะแต่ห้งเติบได้ได้เขาวอาเรื่องใหม่นี่นะ S <S แต่ว่าจ้างเขาพาแล้วเหมืนบอกให้เขาพาคือว่าเจ้าบ่พาเองจังได้บ่มีไหมคือว่าเงินจ่ายเบไปแล้วบริพิสุกันบ่บริสันเพดซื้อนะคะต้ตกลงเจ้าซื้อคือบริสุซื้อือสั่งเขาสะอะไรซะเขาว่าการยังเห็น ต่เจ็ดเปดวันแล้วก็สังให้เขาเห็นโว้ยยังคิดได้เจ้าก็ซื้อแต่ลำไม้เดี๋ยวก็มาให้ผัวพาก็ได้พันโมมีเวลากันเนาะแม่น <Man. S 2> โอ้ทางน้ำมันทางยางมันก็ยากคือเจ้าซัมซื้อเอาก็ให้เขาพาน้ำมันเขาก็ดีกว่าอา้าวน้ำมันข่อยเอามาให้ยอย่า้ซะเดิมเบิดแต่เฮิงก็คือพอเห็นไม้เห็นโตกันสี่บับพานะเจะจ่ายเงินห้าสิบมานันก็ข่อยซื้ออีกเซนหนึ่ง ซื้อไม่เนนะซ็นหาชินคาปูนนะคาปูนจะให้วานซื้อจะมาตอนจะเวนเขาจะงานาเขาจซื้<ส>อ,อ,อน้ำมันเลยโอ้ออทตยจะคอยสร้างนะจะวันไปซื้อไปเห็นเดีวยวกัน,อนโอ้จะสัตว์ต่องพอนแล้วสน่ะการซื้อนมัน ประชื้อมาปิงกระลอนนั่นได้จ็กสิทธนะปิงกระตุกขนะได้จ็กสิทเป็นกระตุกแต่นั้นน่ะแมนที่ชื่อนะ้ำมันมาเป็นกระตุกกระลอนดุนก่อนค่ะคือเห็นแต่ผ่าแต่นี่ชื่อนี่เนาะผ่าในเต้นบ่นนผ่ายังมันกับบเบเปืองปานนั่นนะข่อยว่าคือสิเปืองแท้ ปาดหัวกันได้นเซนหาเลยหมืน้ำนป้าตู้มันง่ายเลยเซนหาจักสิทธิ์เก่าบเซนหันเป็นลำในนี้เซนในนี้หันสิตอกแต่แปลนฮันซอตัวนี้หันเก่าหัวขดาเซนหาหัวขดไดหัวขดไดจะฉันนะป้าตุ้มเซนหาปูเซนหาโพดโฟว์ต้องใส่มันแล้วตะเก่องจากสติงะมันเพืองบปนั่นนะเอออีดี นอมันเปืองๆไปนั่นบ่เนาะสาวรัดยังคิดได้ก็บบุตรลิดนึงจะบาปวะ้าข่อยงงแล้วห่อยขอ่เคยใช่ข่อยบันนี่มันเกินเหตุแล้วก็บ่ใช่มาเท่านั้นแหละอันนี้พ่อพาไม้ยู่ในเฮือนหั่นตุ๊กกาหัวเสือหั่นได้ไหมสองเศษในจ่นวนตุ๊กกาหัวเสือตุ๊กใหญ่นี่หัวเสือนี่เฮานี่ดิหัวเสือน้อยนี่แม่นโอ้ยเสือน้อยบ่ฮอดดีแม่นน้อยได้อันตัวที่เฮากินน้ำนี่หัวใหญ่นี่แม่นป้าได้ใสองเศษนะวาวห่ะเหงือกขอบ่ปการถ้านาะ เปลืองในเป็เยเปจยกสติงค่ะมันคือเปเลืองแท้เปลืองขนาดนั้นเนาะทำข่อยซื้อทันค่อยปาดพวงขนันได้ทันข่ายผัวค่อยปาดให้จัสซูจาวเบ,บิ้งเราละสายเองนะปวดโธ่เด้ข,อขอ่อยก็บ่ฮู้เด้มันสิเปลืองปานนั้นบ่เคยใช้กับมันเลนี่มันต้งเงยเนาะ<ม>อืมที่นี้กินหัวใจหูตอนนั้นใหม่พอปาดใหม่เห็ดอันมาเห็ดหางเพื่องแล้วคนนี้อืมแล้วก็เลยไปซื้อลาบมาเลยทางที่ดีนี่ซื้อใหม่เอายังดีกว่าเด้แม่น นี่ช่างมาเสียเวลาช่างมาเสียนาะน,น,นี่ได้ลนะมัน,น,ไ,มนไม่นี่่นลปาปีกออกแต่ละเซนแต่ละเซนจะวางทางนั้นทางนั้นจะสว่างัหน่ออเลยไม่ยาวสยอีกไม่ไม่จิกนะอะเกงเปนเงน่ืองนันเปลงยเนาะชี้นอยางกัะดิ่โบกไก่จะมีจยกโตัวไก่จองตัจองตัว,ตวยังได้เพิ่มอยู่บ่ ตัวอะไรตัวชาทำซิปมีบ่อยู ok ่ในบ้านเนี่มีคนขายไกยบ่ตัวชิมหาเตะเต้ตัวชิมหาไดเออตัวชิห่านี่มันสัมการด้เนาะชิมห่าเขาไปซูขายชิมาห่าสามซินืสเจหน่งได้สาตได้บ่นี่นะตั้นี่ยติหนี่ยเขาขายอยู่ช่ากาคอยชิให้สตเด้อัน เนี่ยชามี่ยสิบห้าเนี่ยนะเดินหอกมาขายหน่อยอืมอยู่เลยอยู่ขายขายตัวง่ายข้าไก่ห้าไม่ได้ขายไลยยังไม่ขายโดนซื้อให้ง่ายกว่าเลยเบอเลขผซื้อเลยมันไกลอยู่แล้วมันจิตใจเละมาไหนจะซื้อเองลูกมอบให้เลยตัวเสือหาชามสิบปลายก็เลยแต่เจ้าเด้อเอาตัวผู้อย่างทิ่ได้ตัวผู้ตัวเมียเด้อเอาไว้เดียวของไก่เฮ็นหัวอซายเล็กของไก่นะเหยมือเอวมือยังอยู่มือเล็กอยู่นะ e อ้มุยไม่แอมเดี๋ยวยังแอมมาพ c งกระจาดบ่แอมเอาปีกเดปีกไม้ปีกไม้น่ปีกไม้นีบ่แม่นแลตะกี้บ่สิมาจ่ายเงินเขาอีหลีเด้อนี่แต่ว่ากงานมันก็ยังบ่ดําเนินการก็เลยแบบย่านยุงยนนให้ไปแล้วมันเฮาสิใช้ยาแม่นบ่อมขี้องข่อยะเอาเงินให้เอาเงินให้ใช้เนาะบัดนี้ให้มาเฮ็ดเบบัดนี้ ยันว่าเออค่านี้ค่าหันอีกนะมันชี้เงนไปอีกขนาดคนนีฮะเมียนบอกเงยชนเมียเออก็เลยเห็ดให้มันเดก่ยวอ่าจะมาใจทีเดียวเพิ่นก็เลยว่าอ้าวค่าไมมเพิ่อว่าไมมยังบ่เล็วเออเหมือนเรวก็เจ้าตรงนี้น้ำค่อยเลยไอยอกซิแจ้งป็นไรเราว่าวจ้ามาจุชมเจ้าอยากได้ใบโบอยกไดซสาโบกับพายุงามเด็ดกับมันโบข้อยเราบ่าจังสันได้ด้อยก็เขาอะไอ้นี่เนะซื้อตะปูแล้วเนาะตะปูเห็ดตะปูนาดเนี้ ใส่เลยวั Mechan นนี้ใส่เลยเจ้าค้นมาธนาเห็นเลยโทรบอกเด้อหันมาแล้วเด้อเปิดแน่โทรศัพท์นะเอานี่เซ็นหนึ่งซื้อไก่เดือหันกับใบซื้อกะต้มขนมไม่รู้เอเตะซื้อเด้อตะปูกะคือตะปูฮกปูเปะปูเปะป้าคือพี่ใส่ลอกใหญ่แท้มันนาปานนั้นบ่เออปูฮกก็พอแล้ว โอ้ยมันก็ต้องซับกันเนาะตัวที่แม่ลูกมันน่ะเนาะต้องตีตะปูแปอๆับแปตูเว่ามันความแข็งแกร่งเด้เนาะอ่ะสิให้ทางอันนั้นซะไปซื้อให้เฮ็ดให้มันเร็วซะเด้อเดีสิเอาไปซื้อันเฮ็ด่ก็่เดี๋ยวเนาะ จัก50ซะเนาะอังกินกิน50,000ไปซื้อตะปูเนาะเนาะอ่า2อย่างแล้วก็ก็ไปซื้อไก่อืมก็สิเหลืออยู่ไก่โตนั่นก็เอาไว้ซื้อขนมต้มให้ลูกซะถ้ามันได้ถอโต25เจ้าก็สิได้หลายโตหนหาเอเอาจังได๋ก็กลับก่อนเด้อ นี่แต่พายยิ่งาม<อ>ให้เฮ็ดอันนั่นซะคอยเฮ็ดนอนลืมทางมันอีเฮ็ดยังจาว่าเห็ดยังสัตนเอากระบูกอ,อ,อ,อันนี้แล้วขเขาอื่นสาบสิบะเฮ็ดห้องน้ำเด้จมุดบากโกรขึ้นไปเจ<อ>้าต้องเอาอันนี้สาบเด้แมนเด้อุปกรณ์กันนะอปุปกรณนะ์แมนอยูย่ในนี่เบ็ดแมน,น,น,นถ้าว่าเจ้าเฮ็ดเป็นผัวเจ้าก็บชิมีอาชีพต่อไปฝนซื้อมาให้แล้วแมนเมนกระโกะและกระสาบเองเป็นแบบ เจ้าคิดํำนี่นะกระตุกนะกระตุกดีนะไม่ได้เมนถึกๆได้นน่ส่งมาในเสียคาผัากในสามเซนกลัวเ <c oughs> ออจะคิดเบิ้งบุญคุณของเพิ่นนะนะใต้จำไดเนาะเออกลัวพ่อกลัวแม่าามดได้คนว่าเออเพิ่นคิดจะหายชุ่มเจ้าได้ฮะยังว่าก็บในน้ำชุ่มเจ้าเฮ็ดตั้งใจเฮ็ดให้มันไร่มันแล้วมันถั่วมันเทงของเจ้าเองเหรอ อันนี้เก็บไว้ดีๆนี่มาเม่นอันถือมึงดูนี่ความยาวเนาะโอ้ถือขวางมานี่ย่านรถเขาเกาะอยู่นี่นะขวางโหลดมากระหนุงกระหนุ่ยแด้คือว่าและขีดรถนอนเด้เต้าไปแจ็คไปซงเด้มนุุต่ม้ยก็เอาเข่ามาผ่าเขาอีกครอบครัวตัวนั้นเป็นผู้ใหญ่ทั้งนึ่งเนาะทั้งผู้หละทั้งสาวทองเพื่อนเนาะมีลูกอ่อนเทาไหละ ถ้าต้อง,งกาก็คือแนะนำไปเลยเนาะแ,แอ่าที่ได้ขอตัวกับก้อนมาหนินะโดยสบายดีเด้อโดยสบายดีโดยอ่าโอเคพ่ะเม่พี่น้องเนาะหลังจากที่เฮาก็แนะนำหรือว่าสี่เจองทางครอบครัวเพิ่นที่ร้รอยได้แล้วพระร่องก็สิได้อำลาพาจากเนาะกับวันี้ก็สิเอาเงินให้ทางสารด,ดาเพิ่นพ่ะเมนพระร่องก่อนเมื่อเนาะ,นะโดยสบายดี ก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะก็คือเมีป้าคือเก่าเนาะสารัตเนาะกับเพิ่นกะทีเพิ่นเอาหายมากก็คือเฮากะเพื่อความสะดวกสบายก็คือการไปการมาแหละเนาะใบซื้อกินซื้ออยู่เนาะโดยอ่ะจะเป็นเงินจำนวนหนึ่งเซนกี่นพี่น้องเอ้๋หายชาวรดาอยู่ประจำมันอันนี้กะเ็กะสนับสนุนมาตลอดเนาะเพื่อได้รหายใส้หายสวยละอ่ะโดยขอบคุณขอบคุณเนอะโดย ของฝากใกล้จะเกยช้อนเพชรของฝากล้เกยช้อนเพชรเพิ่นเก็บมาเอินกองได้ว่าใส่ใส่ใช่แหละเมียมังกรไม่ยังของเพิ่นนี่แหละเนาะเมียนเมียนมาละขีนนกเชิดเอิญกับแม่ภาษาไทยแมียนการขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ฝากเงินมาให้สารด่าตลอดตลอดเนาะโดยกาห่อคอยเพิ่นอยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข่ใหญมีคอยเพิ่นบางมีเงินคำดังในมาเทมา เพื่อนทานมาให้ลูกซัมเนี่ขอกลับคืนไปหาเพื่อนลอยเท่าพันเท่าเด้อก็คอยเพื่อนอยู่ดีมีแหงเป็นทุมโภมใส่ให้ลูกให้หลานต่อๆไปอีกโดยก็คอยเพื่อนอยู่ดีมีแหงนี่แหละสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงอาสาทุโดยฮะจังได้ก็ฮะกันซีได้อำลาพาจากพุยอ่าพ่อแม่พี่น้องพันเดลเนาะก็ใครขับน้องเล่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับวันนี้ก็คือมาสองสามงานนี่แหละเนาะสาราแมนโดยนะ ได้ครับพรมีพี่น้องเนาะโดยเขาก็สบายดีโดยเนาะกัสิประมาณนี้พรมีพี่น้องเนาะระหว่างที่สี่กับตาเมื่อบ้านพรมีพี่น้องก็เลยเห็นเออชนเผ็ดกัะเพื่อเพิ่นมาพอดีพรมีพี่น้องก็เลยมาเบะมาถ่ายมาถามเพิ่นเนาะโดยกัตอนนี้เพิ่นก็ได้อ่าไม้บันไดยนึกว่าลูกของลูกหัวบันไดแหละพรมีพี่น้องเนาะโดยภาษาลาวพรมีพี่น้องเอง แต่ว่าบุกข่อใจปันญาก็พิจารณาพังเอาเนาะพี่น้องเนาะแสดงกับเปย์บุปผินพี่น้องดูดูปันญาเด็กพี่พี่น้องเนาะทางเพื่อนก็นได้พาทีเรียบร้อยแล้วพี่พี่น้องแต่ยังอ่าบ่ได้ประกอบเพชรเนาะพี่พี่น้องเนาะโดยกับวันนี้ก็ได้มาเบะหาเพิ่อนพี่พี่น้องแต่ที่แรกกับโบหินเพิ่นเนาะกัไปถามทางไอเดียเพิ่นไอเดียเพิ่นว่า,าเออจนผิดก็ไปหาเพชรทาราพี่พี่น้องเพิ่นก็ ไม่ตอก,อย,กยังก็ยังบ่ได้ครบหรอกพี่น้องก็คืออาชียากเบียยหรือว่าจังได๋เขากับ่ฮููน้าเข้าครัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบางทีกับชีมมีมข้าวมีน้ําหรือแบบไป,ปอกหาค่าเฮ็ดฮ้อนไว้เพื่อขายได้เงินแต่ก็พอได้ชื่อข่าวซื้อน้ากินทำหร่บพี่น้องเอ้ยโดยก็สิีประมาณนี้พี่น้องเนาะโดย อาจจะยังได้ยังได้ก็อย่าลืมติดตามได้กับผักคุ้เซกุ้ยได้สนับนั่นเลยเด้อพอมีพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะโดยสำหรับคลิปนี้กัสิได้อำลาพาจะหรือว่าทุกคนไปก่อนมพี่น้อยก็ขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพคนก็สนับสนุนมาทางครอบครัวดอื้อซ้อนเพชรนี่กัตลอดพอมีพี่น้องเนาะเปิดก็บไร้สิ่งนะยางพี่น้องก็เห็ดเทือนเป็นหลังพอมีพี่น้องเยโดยกับหมูเมนแต่เฮือนเนาะก็บไร้สิ่งนะยางพี่น้องก็คือ เครื่องไส่เครื่องซอยอุปกรณ์ต so ่างๆพี her life, her ่น้องเอ้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางเพื่อนเนาะก็ขอให้เพื่อนอยู่ดีมีิห่างพี่น้องเอ้ความเจ็บก็ยอยากให้ได้ความไข่ก็ยอยากให้มีปัตนาสิ่งใดก็ขอให้เพื่อนได้สมความปัถนาเนาะโดยสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงพี่น้องเอ้ในหน้าที่การงานก็ขอให้เพื่อนเจริญเจริญเนาะขอให้เป็นหุ่มโพห่มให้ให้ลุกให้รานต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอยู่หมัดนอนเยินสาธุสาอยค่ะ โดยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี